สวัสดีครับ อาจารย์ Oat Guitar Trainer นะครับ สิ่งที่ทำมาตลอดนะครับ นอกจากผลงานเพลงก็คือการสอนกีตาร์นี่แหละครับพวกนี้ยังคงสอนกีตาร์อยู่นะครับ แบบ one on one หรือว่าตัวต่อตัวนะครับ ทั้งมาเรียนกับอาจารย์โอ๊ตที่สำนักนะครับผม และรวมถึงการเรียนออนไลน์นะครับผม นั่งอยู่ที่บ้านก็เรียนกับอาจารย์โอ๊ตได้ อาจารย์โอ๊ตเองสอนทั้งกีตาร์โปร่งและกีตาร์ไฟฟ้านะครับ ทั้งกับผู้เริ่มต้นแล้วก็กับคนที่เป็นมืออาชีพอยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะเพิ่มเติมทักษะสิ่งที่เป็นเคล็ดลับที่รู้นิดเดียวนี่โอ้โหเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ อาจารย์โอ๊ตยินดีสอนนะครับ จากประสบการณ์เกือบ สามสิบ ปีนะครับในวงการดนตรีบ้านเรานะครับ จะนำสิ่งเหล่านี้นะครับ มาสอนคุณคุณที่รักทุกท่านที่สนใจทักษะเชิงกีตาร์นะครับ ไม่จำกัดอายุนะครับ ขอให้ประคองกีตาร์ได้ครับ แล้วก็มีใจรักสำคัญที่สุดเลยคือใจรักที่จะเรียนนะครับ ผมก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ อาจารย์โอ๊ตยังสอนแต่งเพลงนะครับ ผมด้วยกีตาร์นี่แหละด้วยเครื่องมือที่คุ้นเคยนะครับ ความที่เราอยู่ในวงการเพลงมายาวนานนะครับ ผมฉะนั้นจากประสบการณ์ที่เรามีผลงานเพลงเนี่ย อาจารย์โอ๊ตเองก็จะนำสิ่งนี้มาถ่ายทอดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจที่จะเริ่มต้นแต่งเพลง หรือเขียนเพลงอยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะเพิ่มเติมทักษะ อยากรู้เทคนิคบางประการ เคล็ดลับบางอย่าง หรือแม้กระทั่งแนวทางที่จะทำให้การเขียนเพลงนั้นไปได้ตลอดรอดฝั่งนะครับผม ติดต่อเข้ามาครับสำหรับผู้ที่มีใจรักในการเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์หรือการแต่งเพลงนะครับ แต่ว่าไม่สะดวกในแง่ของอ่าค่าเรียนนะครับผมข่าวดีครับ อาจารย์ Oat Guitar Trainer สอนเป็นหมู่คณะด้วยนะครับผมอ่าสอนเป็นหมู่คณะหมายความว่าไง หมายความว่า คุณคุณที่รักไปรวบรวมเพื่อนๆมานะครับสองคนขึ้นไปนะครับ ที่สนใจวิชาเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์หรือว่าการแต่งเพลงนะครับ พอรวบรวมได้เนี่ยมาติดต่ออาจารย์โอ๊ตนะครับ อาจารย์โอ๊ตจะเปิดหลักสูตรเป็นหมู่คณะนะครับ โดยที่คิดราคาแค่หนึ่งคนนะครับผมต่อหนึ่งกลุ่มห้องเรียนนะครับผมนี่สนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับ และกับคุณคุณที่รักที่ไม่มีเวลาจริงๆนะครับ แต่ว่าสนใจมากอยากเรียนนะครับ โดยเฉพาะยิ่งกีตาร์นะครับ อาจารย์โอ๊ตเองมีกลุ่มลับนะครับผมคล้ายๆ OnlyFans นะครับ แต่นี่เป็นกลุ่มลับของอาจารย์โอ๊ตนะครับ ชื่อกลุ่มว่า Privilege Guitar Room นะครับผมอ่ากลุ่มนี้ก็เปิดมาได้หลายปีแล้วเหมือนกันเนาะ สมาชิกในกลุ่มนี้เป็นยังไงครับ ก็คือทุกคนสนใจเรียนกีตาร์แต่ว่าไม่สามารถจัดเวลาที่จะมาพบกับอาจารย์โอ๊ตหรือว่าเรียนออนไลน์ได้นะครับ ฉะนั้นในห้องลับหรือกลุ่มลับนี้ อาจารย์โอ๊ตจะทำคลิปการสอนกีตาร์และก็โพสต์ไว้นะครับ อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับผม ก็จะโพสต์ไว้แล้วก็คุณคุณที่รักที่เป็นสมาชิกในห้องลับเนี่ยสามารถแวะเวียนเข้ามาดูการเรียนการสอนกีตาร์โดยอาจารย์โอ๊ตเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมอ่านี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับกลุ่มลับนะครับที่ชื่อว่า Privilege Guitar Room นะครับผม ทั้งหมดนี้เป็นการเรียนการสอนกีตาร์โดยอาจารย์โอ๊ต Guitar Trainer นะครับ สนใจอยากสอบถามรายละเอียดด้านไหนก็ตามแต่นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตามช่องทางที่อาจารย์โอ๊ตได้ระบุไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ และพบกันครับ สวัสดีครับ